เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านสำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปพอสังเขปดังนี้ งานวันท้องถิ่นไทยและมหกรรมท้องถิ่นสุรินทร์แฟร์ครั้งที่หนึ่ง ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชน และเป็นการถือกำเนิดของการปกครองท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เทศบาลเมืองสุรินทร์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดสุรินทร์กำหนดจัดงานวันท้องถิ่นไทยและมหกรรมท้องถิ่นสุรินทร์แฟร์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในภาคเช้าวันที่ สิบแปด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกานายวินัยตรงจิตพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาและในภาคบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาจัดขบวนแห่ของดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละอำเภอเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานและเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมชมกิจกรรมต่างๆขบวนแห่เริ่มต้นที่สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ไปตามถนนสายต่างๆรอบเมืองสุรินทร์และสิ้นสุดที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพการวางแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลเมืองสุรินทร์แก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและพนักงานเทศบาลเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลเมืองสุรินทร์เกิดความเรียบร้อยถูกต้องเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยจัดการอบรมวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถาบันพระปกเกล้าและเทศบาลนครนนทบุรี นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับประถมวัยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุรินทร์วิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุรินทร์วิทยาคมคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนร่วมแสดงความยินดีและชื่นชม นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีกำลังใจและสุขภาพจิตที่ดีมีโอกาสได้พบปะเพื่อนและมีกิจกรรมทำร่วมกันโดยสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันและรับฟังความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพวิทยากรจากโรงพยาบาลสุรินทร์และจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดสุรินทร์ เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการของครูและนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนเทศบาล สอง วิภาคศึกษาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้คณะผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้เยี่ยมชมผลงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาและความก้าวหน้าสู่ความเป็นเลิศ เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดการอบรมตามโครงการคัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์โดยจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ทั้ง สามสิบสอง ชุมชน เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ความรู้การคัดแยกขยะมูลฝอยกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ลดการใช้วัสดุที่อาจจะก่อให้เกิดมลพิษต่อสภาพแวดล้อมต่อไป สำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ